สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ คนมีองค์
คนมีองค์ค่ะวันนี้เสนอตอน
คนที่เป็นร่างทรงเนี่ยจะต้องอดทน นะ จนกว่า คนจะยอมรับนะ
จะสำเร็จจนคนยอมรับ
อันนี้จริงๆ
คนมีองค์ต้องทำใจอดทนจนกว่าจะสำเร็จจนคนยอมรับ
เนี่ยเรื่องจริงนะครับนะ ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15นะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ครับนะ ก็เข้ามากันได้ครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ นะกดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามถามได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิม ถามว่าทำไมถึงมาทำตอนนี้ เพราะหลายครั้งหลายหนครับที่เราเจอร่างทรงปิดตำหนักนะขายอุปกรณ์ขายทุกอย่างเลิกเป็นร่างทรงจริงๆอาชีพนี้เลิกไม่ได้ เมื่อเป็นแล้วต้องเป็นตลอดไปแต่แค่เพียงว่าจะอดทนมุ่งมั่นทำขนาดไหนนั้นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะหลายคนเนี่ยที่ยอมแพ้เพราะอะไรรู้ไหมยอมแพ้เพราะว่าไม่มีสื่อ ไม่สามารถทำอะไรได้คือไม่เรียนรู้สื่อ แล้วถึงได้แพ้ไปแต่ถ้าคุณเรียนรู้สื่อรับรองได้ว่าคุณไม่แพ้หรอกนะ คนเราเนี่ยถ้าใจมันไม่ยอมแพ้มันก็ไม่ยอมแพ้มันก็ทำได้เหมือนกับที่อาจารย์โอ้กับผมมานั่งทำกันทุกวันเนี่ยถามว่าทำเพราะอะไรทำเพราะศรัทธาทำเพราะเชื่อว่าท่านเนี่ยสามารถส่งเสริมบารมีคนได้จริงๆนะ ผมพูดได้เลยนะหลายครั้งหลายหนนะที่บางคนนะอาจจะแพ้นะแพ้เพราะอะไรเพราะว่าอาจารย์โอ้เล่าให้ฟังสิว่าทำไมคนถึงได้เลิกตำหนักทรงเอาง่ายๆนะโอ้คือที่อาจารย์โอ้ได้ยินมา
คนนั้นน่ะเหรอ
หลายๆคนเลยอะที่ได้ยินมา
ก็บางทีก็
อืม
งานมันไม่มี
อืม
เงินไม่เข้า
อืม
บางคนก็โดนเรื่องของอิทธิพล ของคนที่แบบ อาจจะแบบ เป็นคนไม่ดีอ่ะมาเป็นลูกศิษย์อะไรเงี้ย
เออ
อืม หลายๆอย่างค่ะเรื่อง โดนโจมตีโดนว่าถึงครูบาอาจารย์บ้างล่ะ กล่าวเขาเรียกอะไรลบหลู่ดูหมิ่น แล้วก็ทนไม่ได้ก็มี
อืมอืม
อืม
ที่ผมพูดนี่เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าทุกอย่างในโลกเนี่ยมันโดนบททดสอบทดลองใจ
ค่ะ
โดนทำลายล้างทำลายล้างอะไรทำลายล้างจิตใจก็เหมือนกับว่า
ก็ลองคิดดูสิว่าคนเราอ่ะที่เป็นร่างทรงหรืออาจจะเป็นอาจารย์หรืออะไรก็ตามแต่ใช่ไหมคะ อุปถัมภ์ลูกศิษย์อาจจะแบบว่าอ่ะสอนลูกศิษย์ปั้นลูกศิษย์มาอย่างดีแต่ถึงเวลาลูกศิษย์มาแบบ อะไรล้างครูอะไรอย่างเงี้ย
เอาล่ะเดี๋ยวบูชาท่านแม่ก่อน
สิ่งที่แบบ ทุ่มเท สอนให้ความรักกลายมาเป็นโดนทรยศเนี่ยบางทีคนเขาก็จะรับไม่ได้นะคะ
เอาละครับเดี๋ยวบูชาท่านแม่ก่อนนะครับแล้วจะกลับมาเล่าเรื่อง
ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิโอ
โอมเจมาตากิโรคากาลิปิยังมะมะ
ทุติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคากาลิปิยังมะมะตาติยัมปิโอมเจมาตากีทุรคาการิปิยังมะมะโอม
สุรสวติมาตาปิยังมะมะ
ทุติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะตาติยัมปิสุรสวติมาตาปิยังมะมะโอม
ลักษมีมาตาปิยังมะมะ
ทุติยัมปิรัสมิมาตาปิยังมะมะ
ตาติยัมปิลักษมีมาตาปิยังมะมะ
โอมสันติโอมสันติโอมสันติโอม โดยมีท่านอาจารย์โอเปิดยานบารมีอาจารย์โอจะเล่าต่อไป นะ
คือนี่แหละค่ะเรื่องลูกศิษย์ลบหลู่ดูหมิ่นบ้างล่ะ เรื่องรายได้ไม่พอยังชีพบ้างล่ะ
ผมจะพูดขึ้นมาได้เลยนะว่าการตรวจองค์ตรวจเทพหรือการ มอบขันครูหรือการปลุกเทพหรือการลงหน้าทองสาริกาลิ้นทองเนี่ย ทุกสายยานบารมีถามว่าจะถูกกำหนดไว้เฉพาะสายยานบารมีแต่สายยานบารมีนั้นจะเกิดมาเพื่อสักหรือจะมาเพื่อเสกหรือจะมาเพื่ออะไรก็สุดแล้วแต่แต่ทุกสายยานบารมีล้วนมีบรมครูนะเป็นคล้ายๆกันนั่นก็คือบำเพ็ญบารมีมาทั้งนั้นนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คนที่ส่วนใหญ่ที่ปิดตำหนักทรงอะไรทั้งหลายเนี่ยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะคือ
กำลังใจไม่สู้ใช่ไหม
ท้อแท้แล้วก็อย่างหนึ่งการกระทำบางอย่างบางทีเนี่ยท่านพ่อท่านแม่เลือกร่างทรงมาเนี่ยร่างทรงไม่มีปัญญาในที่นี้ก็คือไม่เรียนไม่ศึกษาไม่เรียนโหราศาสตร์ไม่ศึกษาคือเข้าหาผู้คนไม่เป็นมันมีนะแล้วก็ร่างทรงบางร่างทรงเนี่ยเป็นร่างทรงที่ดื้อมากดื้อมากในที่นี้คืออะไรรู้ไหม ไปอยู่ที่ไหนก็มีเรื่องกับเขาคือนิสัยเป็นนักเลงอะไรเงี้ยผมเคยเจอมานะ
ก็นี่ไงอะไรอาจารย์โอ้นะเคยมีคนกล่าวอาจารย์โอ้ไว้ว่า ร่างทรงดีๆมีเหรอครับ ผมเคยเห็นแต่ อยู่ในสลัมติดยาเป็นนักเลงไม่มีการศึกษาเขาพูดโอ้อย่างนี้เลยนะร่างทรงดีๆมีเหรอจะได้ไปไหว้หน่อย
อืม อื ม อืม
ไป
อืม
แบบบอกผมทีอะไรเงี้ย
เออ
คือพูดไปอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
ดูถูกอ่ะอืมอืม
ดูถูกอ่ะแล้วแบบ โอ้
คือผมพูดได้เลยนะร่างทรงที่มีการศึกษาเป็นระดับครูบาอาจารย์สอนโลก
อาจารย์โอ้เนี่ยจบปริญญาตรีมาก่อนที่จะเป็นหมอดูอีกนะคะ
อืมอืม
แล้วก็พอเป็นหมอดูเนี่ยเริ่มจากการเป็นหมอดูแล้วก็มาเป็นครูสอนหมอดูแล้วก็มาเป็นเนี่ยค่ะการทำพิธีกรรม อาจารย์โอ้เนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้เป็นคนไร้การศึกษานะแต่ว่าการที่จะเอาอะไรไปแลกกับคนเหล่านั้นนะที่ว่าใครที่เป็นร่างทรงแล้วดีใครที่ทำอาชีพนี้แล้วเป็นคนดีอ่ะบอกผมทีแล้วผมจะไปกราบเนี่ยอาจารย์โอ้ก็ไม่จำเป็นจะต้องบอกให้เขามากราบอาจารย์โอ้หรอกคนแบบเนี้ย
คือพูดง่ายๆถ้าเขามองคนแต่ภายนอกอะโดยไม่รู้ว่าภายในคนนั้นเป็นคนยังไงเนี่ยเขาบอกว่า จริงๆอะเราอย่าเหมารวมคน
ใช่อย่าเหมารวมเพราะว่า อาชีพทุกอาชีพค่ะมีทั้งคนดีและคนเลว
อืม
แพทย์มีไหมคนดีแพทย์ดีๆมีใช่ไหม
อืม
แพทย์แบบ อาจจะมีแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นครูล่ะครูบางคนก็ยัง
อืม
ใช่ไหม
อย่าไปพูดถึงอาชีพเหล่านั้นอืม
นั่นแหละ ไม่อาจารย์โอ้ไม่ได้ว่าเขาไม่ดีอย่างไรหรอกแต่บอกไว้ว่าทุกอาชีพมีทั้งคนดีและคนเลวนะคะ
คือผมพูดได้เลยนะว่า ในสายวงร่างทรงเนี่ยถามว่ามันมีร่างทรงที่มีความรู้ไหมผมบอกได้เลยมีร่างทรงที่สักยันต์อ่ะแล้วมีความรู้อ่ะมีนะ
อืม
เขาจบปริญญาตรีปริญญาโทกันเขาจบกันเยอะแล้ว
ขนาดด็อกเตอร์ยังมาเป็น หมอดูยังมีเลยนะคะ
อืมคือผมพูดได้เลยว่าเออตำแหน่งร่างทรงเนี่ยมันผมพูดได้เลยว่าถ้าคนน่ะมีความรู้หรือคนที่ปรับประยุกต์เป็นน่ะสามารถเข้ากับสังคมหมู่ใหญ่เป็นไม่ใช่แบบมั่นใจแบบว่าเออฉันเนี่ยเสกน้ำมนต์มาได้30
อืม
ปีแล้วฉันจะเสกน้ำมนต์อย่างนี้ต่อไปจนแบบว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่อ่ะถ้าคุณไปคิดอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่แล้ว
อืม ก็มาถามเรานี่ใช่ไหมถามอาจารย์ท็อปเนี่ยว่า
อืม
อะไรอะทำไงให้มันมีลูกศิษย์เข้าสำนักเยอะๆ
อืม
พอบอกไปว่าต้องไปเรียนรู้นะไปเรียนโหราศาสตร์นะก็บอกไม่จำเป็นเขามีวิชาของเขาอยู่แล้วแล้วจะมาถามเราทำไมคะ
ใช่ อันนี้ผมพูดตามความจริงก็เหมือนกับว่าเขาโทรมาเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเขาอยากรู้เขาอยากรู้แล้วเขาอยากจะได้ในสิ่งที่เขาได้กับผมพูดได้อย่างหนึ่งว่าโลกนี้ไม่มีที่ว่างให้กับคนที่ไม่เรียนหนังสือหรือคนที่ไม่ปรับปรุงตัวเองอันนี้คือพูดตามลักษณะจริงใช่ไหมมันไม่มีที่ว่างให้กับคนที่ไม่ใส่ใจหนึ่งแม้กระทั่งเนื้อหาเล็กๆน้อยๆการดูดวงการดูดวงการประกอบพิธีกรรมถ้าคุณไม่ศึกษา
อย่างน้อยข่าวอ่ะข่าวดูทุกวันนะคะต้องทันตามโลกนะ
อืม
ตามโลกตามยุคสมัยด้วยนะว่าคนสมัยนี้เขายังไงไปไหนถึงไหนกันแล้วนะคะ
อืม บางคนบอกว่าเสกน้ำมนต์ได้30 ปีนะเออคุณเสกน้ำมนต์ได้อะไรได้ผมถามคุณว่า แล้วคุณไม่คิดจะทำอย่างอื่นบ้างเลยเหรอที่มีความรู้มากกว่านั้นสามารถหาเงินได้มากกว่านั้นที่มันจะสามารถที่จะทำได้จริง
แล้วบอกเขาไหม
คือ ผมไม่ทันพูดอะไรหรอกเขาวางหูไปเองเขาพูดไม่ทันหรอกเพราะว่าเขาดื้อผมพูดได้เลยว่าร่างทรงบางร่างทรงเนี่ย
เออ
ที่ผมพยายามแบบบอกกล่าวเขาเนี่ยคือ ผมพูดขึ้นมาจากใจนะว่า
เออหวังดีไงใช่ไหม
นะ
อาจารย์ท็อป พูดไปเลยค่ะอาจารย์ท็อป
คือให้อาจารย์โอพูดไง
ไม่ก็พูดไงเสริมให้ไงเสริมให้ไง
คือผมพูดได้เลยว่าหลายๆครั้งหลายๆหนบางทีเราเจอร่างทรงที่มีอัตตาในตัวก็คือพระแม่ไม่ต้องบอกว่าไม่ต้องไปเรียนโหราศาสตร์หรอกเดี๋ยวก็เป็นเองมันไม่ใช่เพราะว่าการที่จะเป็นโหราศาสตร์ให้คุณต้องรู้ฐานดาวก่อนว่าดาวอะไรคือเลขอะไรแล้วเลขอะไรคือวันอะไรไม่ใช่แบบคุณไม่รู้อะไรเลยแล้วสุดท้ายคุณมาถึงคุณแบบว่าจะเหมือนจะว่าจะมาประกาศตัวเองว่าเก่งอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นก็มีใช่ไหมที่บอกว่าเป็นร่างทรงอะไรนะที่บอกว่ามาหาอาจารย์โอแล้วก็พูดบอกว่าให้ไปเรียนก็ไม่ยอมไปเรียนจริงป่ะบอกว่าเดี๋ยวจะประสิทธิ์ประสาทให้จริงไหม อันนี้ต้องว่าตามจริงนะอาจารย์โออ่ะอาจารย์โอเสริมไปดิเร็ว
ก็พูดไม่ได้หรอก
ก็
บางทีอ่ะ
กำลังเล่าให้ฟังไงก็ฟังให้ฟังนี่ตอนนี้ก็คือกว่าคนจะยอมรับกันได้เนี่ยคือถ้าเราไม่ปรับปรุงไม่ประยุกต์อย่างอาจารย์โอเนี่ยท่านมาจากอะไรรู้ไหมมาจากสายอาจารย์สอนนะ อ่ะสอนว่าไป
ก็บอกไปแล้วไงว่าเป็นหมอดูก่อนไปเรียนโหราศาสตร์เลยแหละ
อืม อืม
จริงๆอะศึกษาเองตั้งแต่อายุ14แล้วค่ะโหราศาสตร์เนี่ย
อืม
อ่านตำราพรหมชาติมา
อืม
เสร็จแล้วพอถึงเวลา อ่า ก็ชอบดูดวงอะนะคุณแม่ก็เห็น พอเรียนจบมหาลัยปุ๊บเขาก็ส่งไปเรียนโหราศาสตร์ที่สมาคมใหญ่แห่งหนึ่งเลยนะคะ
อืม
จบมาก็มาเป็นหมอดูมีงานรองรับเลยแต่ว่าเราก็ไปทำงานตามใจคุณแม่ก่อนไงเพราะว่าเขาอยากให้ทำงานแบบที่เขาทำ
อืม
แต่เราไม่อยากทำเราไปฝืนใจทำให้แล้วเราก็ออกมาหมดพอมาทำหมอดูเนี่ยเอ๊ะทำไมมันทำได้นานทำไปเรื่อยๆเลยจะแบบนี่ทำมา19 ปี20 ปีแล้วเนี่ยถึงวันนี้นะคะแล้วไม่มีวันไหนที่หยุดทำเลยด้วย ทำมาตลอดค่ะแล้วเสร็จแล้วเป็นหมอดูเป็นครูสอนหมอดู แล้วก็มาเป็นเนี่ยค่ะทำพิธีกรรมกับอาจารย์ท็อปเนี่ยค่ะ
ก็จะบอกไว้อย่างหนึ่งว่า
จะบอกว่าทุกอย่างทุกหน้าที่เนี่ยทำโดยความตั้งใจแล้วก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดทุ่มเทมากที่สุดแล้วก็ทำอย่างชนิดที่ว่า บางทีอาจจะมากกว่าคนอื่นเขาด้วยอ่ะอืม บางทีเวลาหลับเวลานอนก็ยังเป็นเวลาทำงานเลยด้วย
ผมพูดขึ้นมาคำหนึ่งนะ
อืม
ร่างทรงหลายคนน่ะไม่มีคนเข้ามาหาแล้วท้อแล้วก็เลิกเป็นคนทรงไปทำงานอย่างอื่นที่ผมเคยเห็นมาก็คืออะไรรู้ไหมไปเป็นอะไรรู้ไหม
อืม
ไปเป็นคนเก็บตั๋วบนเรือ บนเรือด่วนนะบนเรือด่วนที่ผมเคยเจอมาตอนแรกอ่ะเขามีตำหนักทรงใหญ่โตมโหฬารเสร็จแล้วตอนหลังอ่ะเขาก็ไปขายขนมไทยขายพวกทองหยิบทองหยอกขนมไม่ขนุนอะไรเงี้ยแล้วตอนหลังเขาก็พัฒนาตัวเองไปสู่การเป็นไอ้นี่คนเก็บ อะไรนะเรือด่วนตั๋วเรือ
ตั๋วเรือ
ไปเก็บอยู่บนเรือผมก็ไปเจอเขาเอาผมถามว่ามาถึงนี่ได้ไงเขาบอกว่ามันมาเพราะ
หมายถึงเป็นช่วงกระเป๋าอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
เอ อ ก็บอกว่าเอาแล้วทิ้งพระแม่กาลีแล้วเหรอบอกอย่างนี้บอกว่า เออผมมั่นใจนะเขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากผมคิดว่ามันไม่มีคนเข้าไปหาก็เพราะความมั่นใจมากเกินไปแล้ว
ทำไมแล้วเขาตอบว่าไงคะ
เขาก็บอกว่ามันไม่พอกินอะไรของเขาเนี่ยแหละก็หมายถึงว่าเขาอาจจะแบบว่าไม่ค่อยอยู่ในศีลในธรรมหรือออกนอกลู่นอกทางมันก็เลยทำให้เขาแบบไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ในวงการนี้ได้แล้วสองก็คือเขาไม่มีสื่อและเขาก็เหมือนกับว่าไม่พัฒนาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย ดูดวงไม่เป็นเอาทรงอย่างเดียวทรงอย่างเดียวไม่พอมันขายตอนหลังไปขายขนมขายขนมไทยเสร็จแล้วก็หายไปเลย ผมจำได้วันนั้นผมนั่งท่าจากท่าหนึ่ง
อ่าแล้วอย่างนี้ไม่ได้นี่ก็คนเป็นคนทรงแล้วเลิกเป็นได้ยังไงอ่ะ
ไม่ถึ งปีก็ไปไหว้ครูถึงปีเขาก็ไปไหว้ครูของเขาเขาก็เก็บเงินของเขาอันนึงไปไหว้ครูทิ้งก็พอแล้วเขาคิดอย่างนั้นอ่ะตอนนั้นอ่ะคือมันเหมือนกับว่าเขาไม่คิดไม่ออกว่าจะไปทำยังไงทำแบบไหนทำอะไรอ่ะคือถ้ามันไม่มีความอดทน หนึ่งนะ ถ้าเรารักในอาชีพเนี้ยอย่างตอนที่ทำรายการอยู่ตอนเนี้ย มีคนดูทั้งหมดหนึ่งลูกตาแต่ผมพูดได้เลยว่าต่อไปจะมีคนดู รอบเนี้ยน่าจะประมาณ1,000 กว่าลูกตาเพราะวันแรกที่ผมทำคลิปเนี้ยทุกครั้งอ่ะอาจารย์โอเคยคิดไหมว่าจะมีคนมาดูเป็นพัน นะแต่ตอนหลังก็มีคนดูอ่ะ
ก็ โอ้โหพันเดียวเองเหรอแสดงว่าเราก็ไม่ได้ดังเท่าไหร่เนี่ยพันหนึ่งเนี่ย
ผมไม่เคยคิดถึงความดังเลยผมคิดแค่เพียงว่า ทำได้และได้ทำพอใจแค่นั้นแล้ว มีคนหลายคนบอกว่าต้องแข่งขันกับข้างนอกแต่ผมไม่เคยคิดแข่งขันผมคิดแค่เพียงทำอย่างไรถึงจะทำให้ลูกหลานของท่านแม่เนี่ย
จริงอ่ะแล้วอะไรรู้ป่ะหนึ่งลูกตาเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
ได้พบกับสัจธรรม อืมอืมอืม
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยที่เปิดอยู่
อืม
แสดงว่าตอนนี้ไม่มีใครดูเราอยู่เลย
ใช่ไม่มีใครดูแต่ผมไม่ได้คิดอะไรนะ
แต่ว่าอะไรรู้ไหมคลิปเนี้ยจะถูกอัดลงอัปโหลดใน
อืม
YouTube นะคะ
เออ
ทุกวันทำโดยอาจารย์โอเนี่ยแหละ
ผมพูดได้ ผมพูดได้เลยว่า ผมพูดได้เลยนะว่ามานั่งถึงวันเนี้ย ผมไม่ได้สนใจว่าตัวคลิปจะมีคนดูมากมายแค่ไหนบางคลิปก็คนดูก็ 3,000 บางคลิปคนดูก็ 5,000 มีนะ 5,000 อ่ะแล้วบางคลิปคนดูตอนวันแรกเนี่ยก็ดูแค่ไม่ถึงมีแค่หนึ่งลูกตาแต่พอทำไปนานๆผมพูดคำนึง ผมจะไม่หยุดทำ จนกว่าจะตายกันข้างหนึ่ง ผมไม่หยุดทำนะ ถ้ายังมีลมหายใจอยู่ในโลกเนี้ยรายการเนี่ยผมก็ยังทำอยู่ไปเรื่อยๆเพราะมันคือลิขสิทธิ์ของพวกเรา มันคือรายการของพวกเรามาตั้งแต่แรกใช่ไหม
ไม่มีลิขสิทธิ์เลย
เออใช่ไม่มีลิขสิทธิ์แต่รายการมันก็เป็นรายการของพวกเรามาตั้งแต่แรกใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วก็
อืม
มีคนบอกว่ามันไม่มีใครเอามาพูดแบบนี้อ่ะ
ใช่ ที่ผมอะพยายามพูดให้ลึก พูดให้ลงไปถึงเบื้องก้น เบื้องลึกความรู้สึกของร่างทรง
ก้นบึ้งเบื้องลึก
เบื้องลึกของร่างทรงหลายๆคนได้ก็เพราะว่าผมผ่านจุดนั้นมาจนหมด ผ่านจุดนั้นมาพอจะผ่านมาได้
ผ่านจุดที่ว่าท้อแท้ หมดกำลังใจ แล้วสร้างกำลังใจให้ตัวเองยังไงคะอาจารย์ท็อป
ไม่หยุดทำ ไม่หยุดทำ
ใช่
แม้กระทั่งคลิปนั้นไม่มีคนดู
อืม
ก็ยังไม่หยุดทำ
ค่ะ
ถามว่าเพราะอะไรเพราะใจมันยังดิ้นอยู่หัวใจยังเต้นอยู่ลมหายใจยังคงอยู่แล้วหุ่นพระแม่ทั้งสามก็ยังอยู่ ท่านมองเราดูท่านมองดูเราอยู่ตลอดเวลาว่าเราเนี่ยทำให้ท่านไหมถ้าท่านทำถ้าเรากล้าทำให้ท่านท่านก็จะให้เรา
ค่ะ
ถ้าเราไม่ทำให้ท่านท่านก็ไม่ให้เราหรอก ผมพูดได้เลยว่าผมรู้แต่ว่าบั้นปลายชีวิตอะหรือว่าหลังจากนี้ไปอะ จะมีแต่ความสบายแน่นอนผมถึงไม่กลัวถามว่าไม่กลัวเพราะอะไรเพราะผมรู้สึกว่ามันต้องได้แน่แล้วมันก็ได้จริงๆ
โอ้นะ โอ้ไม่เคยคิดถึงความสบายเลยเพราะว่าเรายังต้องทำงานอยู่เพราะฉะนั้นอย่าหวังความสบายแต่ว่าอย่าให้หวังความสำเร็จดีกว่า
ไม่ ความสำเร็จคืออะไรรู้ไหมได้ทำแล้ว ไม่มีอะไร
อ๋อสำเร็จก็คือว่าทำจนจบคลิปไปก็สำเร็จแล้วแค่นี้พอใจ
ใช่คือได้ทำแล้ว
อืม
คือบางคนเขาไม่ทำอย่างเรา บางคนเขาไม่ทำถามว่าเขาไม่ทำเพราะอะไรเขาไม่รู้จะทำอะไรทำยังไงทำแบบไหนแต่ผมมีความเชื่อความศรัทธาของผมอยู่ข้างหน้านี่ นะ
อาจารย์เขาเป็นเมนหลักในตัวในการพูดในการถ่ายทอดนะคะแต่ว่าอาจารย์โอ้เนี่ยเป็นเมนหลักในการที่จะสื่อออกไปให้
อยู่กับพวกท่านเนี่ย คือเนี่
สื่อออกไป
ยผมจะให้อาจารย์โอพูดมั่งแล้วที่ว่าที่มาทำตรงเนี้ยผมพูดได้เลยนะนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ย
อืม
หลายๆครั้งหลายๆหน
อัปโหลดทุกวันค่ะอาจารย์โอ้นะอืม
เนี่ย หลายๆครั้งหลายๆหนเนี่ย
ค่ะ
ผมพูดได้เลยว่า มันมองเหมือนเราทำมาเหมือนไม่เห็นฝั่ง แต่เรื่องพระมหาชนกเป็นสิ่งสอนใจ ว่าถ้า ทะเลมันกว้างอ่ะก็ว่ายไปเรื่อยๆไม่ต้องไปคิดอะไรมันทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่นอกจากทะเลมันกว้างแล้วเนี่ยที่เราอ่ะที่ผมอ่ะมีหลักในใจนี่ก็คือองค์มหาเทพมหาพรหมมหาเทวีเทวา
ฝนก็ตกใช่ไหม
ผมถึงได้เอารูปปั้นท่านมาวางไว้ตรงหน้านี้เพราะอะไรรู้ไหมท่านนำพาผมไป ถามว่าทุกวันเนี้ยที่อยู่ได้เพราะอะไรเพราะท่านนำพาผมมานะ มันเหมือนกับว่าท่านเป็นเหมือนหัวเรือเนี่ยแหละที่นำพาเรามารูปปั้นทั้งสามเนี่ยเป็นสิ่งเตือนใจผมอยู่ตลอดเวลาว่าเมื่อรับตำแหน่งนี้แล้ว อย่าได้ทิ้งตำแหน่งนี้ จงไปกับมันไปกับมันให้ถึงที่สุดเมื่อไปกับมันถึงที่สุดแล้วการยอมรับมันก็จะเกิดขึ้นเองนะ มันไม่จำเป็นหรอกว่าจะต้องนับหนึ่งกี่ครั้งมันจำเป็นแค่เพียงว่าจะทำไหมหรือไม่ทำบางคนเนี่ย ไม่มีคนมาหาจนปิดตำหนักไปเองแล้วก็ขายหุ่นขายอะไรบางคนเนี่ยเป็นโรคร้ายไปก็ขายหุ่นขายอะไรกินไปหมด แต่ตั้งแต่วันแรกมาเนี่ยองค์เนี้ยอยู่กับผมมาตั้งแต่วันแรกที่ผมได้มา แล้วองค์เนี้ยก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกที่ผมได้มาผมยังจำท่านได้ถึงทุกวันนี้ว่า ตอนนั้นนะผมไม่มีเงิน ลำบากมากเดินเข้าไป ในที่ที่หนึ่งแล้วผมได้หุ่นนี้มาผมถามว่าเอาหุ่นนี้มาทำอะไรผมคิดในใจหุ่นนี้มาสร้างกำลังใจถามว่าแม่พ่อลูกไม่เหลืออะไรแล้วจริงๆตอนนั้นน่ะไม่มีเงินเลย มีติดตัวอยู่แค่200 300เองมั้ง จึงขอถวายนะซื้อเป็นหุ่นเนี่ยขึ้นมาแล้วก็บอกว่า วันหนึ่งลูกจะเอาพ่อกับลูกจะเอาแม่เนี่ยมานั่งอยู่ข้างหน้าผมถามว่านั่งเพื่ออะไรเพื่อมาประกาศว่าเนี่ย ผมอะมาทำตั้งแต่วันแรกที่ผมไม่มีอะไรเลยเนี่ยผมมาเนี่ยมากับแม่เนี่ยมากันเรื่อยๆเรื่อยๆมาจนถึงวันนี้ได้เนี่ยเพราะท่านนำพามาอันนี้เรื่องจริงนะถ้าท่านไม่พามาผมก็มาไม่ได้พูดตรงๆเลยมาจนถึงวันนี้บางคนบอกว่าบ้ามั่งบางคนบอกว่าเพี้ยนมั่งนะแต่หลายๆ
ไม่จริง
คนก็รับเอาขันไปแล้วนะแล้วท่านนำพาลูกหลานของท่านมาหาผม
อืม
มากมายเลยนะได้เห็นความผูกพันได้เห็นความลึกซึ้งได้เห็นความสุขนะที่อยู่ในลูกตาของร่างทรงแต่ละคนที่มาให้รับให้ประกอบขันผมพูดขึ้นมาคำหนึ่งนะเราสามารถประกอบขันได้แต่ความสำเร็จทั้งหมดนั้นน่ะ อยู่ที่กำลังใจของร่างทรงแต่ละร่างที่มาหาเราอันนี้พูดตรงๆนะเอาละครับนะสำหรับรายการในรอบนี้ท่านอาจารย์โอจะเสริมอะไรบางอย่าง เอาไม่เสริมเหรอ
รักอาจารย์ท็อปจังเลย
นะอาจารย์โอนะอามาแล้วครับนะ คือเราต้องทำจนกว่าผมพูดคำเดียวนะ เราต้องทำจนกว่า สังคมจะยอมรับเรา นะยอมแพ้ไม่ได้ครับแม้แต่ก้าวเดียวก็ยอมไม่ได้นะทำไมยอมไม่ได้เพราะว่าท่านแม่เนี่ยนำพาเรามาเพราะฉะนั้นเราต้องประกาศศักดิ์ศรีและศักดาของท่านแม่เนี่ยเพื่อให้ได้รู้ว่าท่านแม่เนี่ย
ท่านแม่
ช่วยเราได้จริงๆ
ท่านแม่ช่วยให้อาจารย์โอ้สุขภาพดีขึ้นนะคะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ ที่น่ากลัวที่เคยกลัวไว้ แล้วก็หายได้จริงเพราะฉะนั้นเนี่ยสัจจะที่เคยให้ไว้ว่าจะมารับใช้ท่านแม่เนี่ยก็ยังคงอยู่และจะทำตลอดไปนะคะ
นะติดต่อดูดวงนะครับตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line โอสิริ นะ และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ผมพูดได้เลยนะ คำพูดไม่เท่ากับทำจริง
ค่ะ ค่ะ
นะ ถ้าเป็นแล้ว ขอให้เดินไปจนสุดทาง สุดทางคืออะไรหมดลมหายใจนั่นคือจบ แต่ถ้ายังไม่สุดทาง ทำไปเรื่อยๆทำจนกว่าต้องมีคำว่าไม่ยอมแพ้อยู่ในใจอย่างเดียวแล้วจะทำได้ ถ้ายอมแพ้ทำไม่ได้ครับ
ให้กำลังใจทุกคนนะคะ
ไปแล้วครับ
สู้ไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ